อย่างไวด้วย อ่า ก็จะเดินทางจากโรงพยาบาลช้าง
โอ้ย
ของโคชนาจักรไปบ้านยี่สิบหลัง
นะ โอ้ย
<laughs>
คุยในว่ารุ่นรอบ
ทางเข้าบ้านยี่สิบหลังนะคะ เดินช้าๆนะคะ เดินไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ช่องกวยอาเจียง พลายแก้ว พลายศักใบนะคะ ก็ตอนนี้เรามาดูอาการพ่อพลายคำน้อย นะคะนี่ ตอนนี้ พลายคำน้อยได้มา นอนที่ โรงพยาบาลนะคะ ก็มีอาการนอนผิดท่าอีกแล้วนะคะวันนี้
โอ้เราจะเอากลับบ้านหรือจะให้อยู่นี่คะ
กันไหนตัวแต่มันแกจะดุ้งให้ดอกบนแน่บ่บื้อเด้อ
ก็สอบถาม
อยู่ว่าภาษาไทยอันนะต้องเงิน
คุณตาเกตนะคะก็
จะเอากลับบ้านครับผม
ล้มตั้งแต่ตอนไหนคะคุณตา
โอ้ตามมาดูจะประมาณตี ตีสามกว่าๆนี่แหละตามมาปลุกคนเดียวมันไม่ลุกเลยตาประมาณตีสี่ตากระโทกอะ
ตีสามกว่าๆ อ๋อ
ตาต้องตื่นขึ้นมาดูทุกทุกวัน
ต้องตื่นมาแอบดูว่านอนได้ไหม
เออแอบดู ว่าเขานอนไหม
ทำเด้อ
พอตอนนี้ลุกขึ้นได้แล้วคะ
ครับลุกขึ้นได้แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
จะเอากลับบ้านหรือจะนอนนี่คะ
จะเอากลับบ้านกับผมมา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 
อืม
มาหน่อยมา
ตอนนี้ลุกได้แล้วนะคะนี่ อ่านี่ได้รถแมคโครมายกนะคะ สอบถามคุณตาบอกว่าล้มตั้งแต่ประมาณตีสามตีสี่นะคะ
มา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  มา มา
นี่รถแมคโครอ่า
เอาไม่เอากล้วยมากินในขวดแล้วกูเนี่ย
ควานออสก็มาช่วยนะคะ ตอนนี้
อืม
ลุกมาได้แล้วกินอาหารได้แล้ว
ทำไมไม่น่าเจียงจะคมได้
ช้างก็แข็งแรงนะคะเพียงแต่ว่าถ้าล้มไปแล้วก็ขา
ไปทิ้งไว้
ขาจะอ่อนแรงนะคะลุกขึ้นเองไม่ได้
จะปล่อยสองคลิปเลยสองก็
อาการพลายคำน้อยวันนี้นะคะ
แต่ถ้าโตกับที่บ่อย
คุณตาน่าจะเอากลับ
เอาไปลามไว้นั่น
บ้านนะคะบ้านยี่สิบหลัง
หมออยู่ที่เราตัวกับ
ว่าตอนนี้มาจ้าจ้าออนนั้นเลยจ้ะ ตอนนี้ก็
บอกให้มันมีแห้งให้มันนั่ง
อยู่โรงพยาบาล
ก่อนให้มันมีแห้งพอยังจะไปตัดอ้อยก่อน
มาหลายคืนแล้วนะคะมาดูอาการ
พอยังบ่มีหยาพ่อไม่เป็น
สภาพร่างกายนี่แข็งแรงนะคะเพียงแต่ว่าขา
ตัดก็ตัดแล้วจะไปตัดอ้อยเขาไปตัดมือนี่มันแพ้เปรียบเขา
ขาอ่อนแรง ยืนนานๆแต่อาจจะง่วงนะคะ
มันบ่ได้มืออื่นมันมีงาน งานงานคิดเจ้าน้ำบ้าน
จะง่วง ตอนนี้พลายคำน้อย ลุกได้นะคะกินอาหารได้ตามปกติ
โทรจะมองตาลูตีสี่
ตื่นขึ้นได้ก็กินอ้อยเลย
เรลไปได้โทรเจ้ารู้เว้ย
ก็ตอนนี้ก็จะพาพลายคำน้อยนะคะกลับ
ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียมให้ตัวแม่
ที่บ้านนะคะ บ้านยี่สิบหลัง เพราะว่า
ท่านให้ที่ให้บุญกุลเน่านางไอ้แน่นะไม่เซ็ต
กลัวแกจะลุกไม่ได้อีกนะคะ
อีละนะไปดิ่งไงล่ะ
พากลับไปบ้านยี่สิบหลังเพื่อจะเข้าซองนะคะ เผื่อมีอาการล้มแล้วลุกขึ้นมาไม่ได้อีก
เนี่ยจะลดให้มาแน่บ้างนะ แต่ที่แต่ชั่วน้องดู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 เจ๊ยี่ว่ามาเนี่ย โน่โน่
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพตอน
นามือนะ อาจินามือ
เดินกลับบ้านให้ชมนะคะ เดินมาแล้วนะคะ กินน้ำอิ่มแล้วเดินกลับบ้านนะคะ ก็คุณปู่เกต ให้กินน้ำจนอิ่ม ก็จะมี ควานออสเดินอยู่ข้างๆนะคะ ที่เห็นถือไม้ถือหอกนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายไม่มีเจตนาทำร้ายช้างใดๆทั้งสิ้น โอ้เวลาแกเดินนี่ เดินแบบเร็วมาก เป็นช้างที่อ้วนขึ้นนะคะ สมบูรณ์ขึ้น แต่ขาไม่มีแรง พอล้มตัวลงนอนก็จะเป็นลักษณะนี้
นั่นนั่นซาเล็กหาหน่อยหน่อยนะแม่
คุณตาให้กินอาหารกินน้ำ
ร้านค่ายนะแม่ ไปยกมาเลย ลูกสองคนละลูกบอกไปได้อยู่หรอก
เดี๋ยวเราจะเดินพาพลายคำน้อยไปบ้านยี่สิบหลัง เก็บอาการไปเรื่อยๆ เก็บภาพ
ให้จูให้จูบอกให้
มาฝากนะคะ ขอให้พลายคำน้อยหายเป็นปกติไวๆ
ให้บอกเป็นชื่อไอ้มา
บรรยากาศยามเช้าๆนะคะที่ บ้านยี่สิบหลังนะคะ เดินมาแล้วนะคะ ก็พี่พลายคำน้อยเนี่ยนะคะ ถือว่า แข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ แต่วันนี้ อ่า ล้มตัวลงนอน ล้มตัวลงนอนแล้ว เกิดนอนผิดท่านะคะ ลุกขึ้นเองไม่ได้ คุณตามาเห็นตั้งแต่ประมาณตีสามกว่าๆนะคะ ก็ ก็ได้ติดต่อประสานงานกับ รถแมคโครนะคะ ได้ยกขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ก็ ลุกขึ้นมาเดินได้นะคะ เดินได้อย่างไวด้วย อ่า ก็จะเดินทางจากโรงพยาบาลช้างของโคชนาจักรไปบ้านยี่สิบหลัง <laughs> ทางเข้าบ้านยี่สิบหลังนะคะ เดินช้าๆนะคะ เดินไปแล้ว ไปบ้านยี่สิบหลังนะคะ ไปหาพี่หนุ่มกับพี่โก้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีควานออส
สวัสดีครับโอ้สวัสดีกัวเจียงครับกัวเจียง
เออสวัสดีตัวเจียง
นี่ติดธุระกันเยอะครับวันนี้
ติดธุระติดธุระครับไปแห่งาน
ติดธุระกันเยอะ
ไปแห่งานครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวก็ไปเหมือนกันนะครับนี่ยังไม่ถึงเวลาครับ
ไปทางไหนควานออส
วันนี้อยู่แถวๆนี้แหละครับ
วันนี้ไปดูบ้านเมืองลิง
ใกล้ครับมันน่าไปไกลครับ มันน่าไปไกลครับวันนี้
เป็นยังไงคุณตา
โอ้เหนื่อยเลยนอนได้สี่วันห้าสี่คืนแล้วมาเป็นคืนที่ห้านี่แหละ
โอ้มีแผลอยู่ตัวกันนี่
เออแพ้
ไปเดิมไปเดิม
แผลเดิม
ครับไปเดิม
แสดงว่าเขาดิ้นแรงนะนี่
เรา
นิ่งจะลูกตัวห้าหกนิ่งจะลูกที่หนึ่งที่สองตัว
อืม
จำลูกหกทุ่มตัว
นอนไม่โดนที่ครับโดนนอนผิดที่ก็ธรรมดาเลยครับ
นอนพิธีครับผม
แต่ร่างกายของเขานี่อ้วนนะครับนี่
อ้วน
อ้วนอ้วนนะแต่ว่า เขาเรียกว่าทดสอบก็เจอเลยใช่ไหมคุณตา
ครับทดสอบแล้วเจอเลยเจออย่างหนักเลย
ไม่ถึงอาทิตย์เลย
ไม่ถึงอาทิตย์เลยน่าจะถึงอาทิตย์บ้างนะ
เขามีแรงเยอะนะครับใช้แค่แค่ซ้ายเดียวนะครับขาหน้าขาหลังไม่ต้องใส่
อืม
วันนี้เขา
ก็ลุกขึ้น
โอ้
มีแรง
เองได้
แรงเขาอ้วนนะควานออสเขาอ้วนนะ
แรงเยอะแรงเยอะครับแรงแรงคือว่าช่วยเหลือตัวเองได้ครับ ไม่หนักหนาเท่าไหร่ครับ
มา มา
แสดงว่า เขาเรียกว่ามีแรงเยอะ อ้วนด้วยครับสภาพของแกก็สมบูรณ์เนาะ
ใช้แค่
ไม่ใช่ใกล้จะตกมันนะนี่
โอ้ทำไมนอนติดนี่ตกมันแน่นอนเลย
เห็นไหม
ใช่ครับเพราะว่า
ความ ความหมาย
ผมมาเห็นแล้ว ผมมาท้วงคุณตาบอกว่าช้างใกล้จะตกมันนะนี่
แล้วก็ตกไปแล้วตัวหนึ่ง
แค่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับธรรมดานอนผิดที่
อ่ะได้เอา เอาโต๊ะหมุนอันนั้นน้ำน้ำน้ำมันนั่นทางนามาแน่ มา
เอ๊ะตำนี้เดิมแค่นิดหน่อย
ธรรมดาครับ
ทำแป๊บเดียวก็หาย
ก็ช้างนอนติดก็ต้องมีแผลบ้างแหละครับ
ธรรมดา
นั่นนั่นนั่นน้ำน้ำย่านน้อยๆอยู่ต้นนานะแม่ นั่นเด้มัดไว้ต้นนารถนะแม่
ต่อไปก็ไม่ต้องเอาไปแล้วเนาะตา
ไม่ต้องเอาไปแล้วตามไม่เอาไปแล้ว
ไม่เอาไปแล้วนะครับ
มา ไม่เอาด้วยแล้ว ให้มันนอนอยู่นี่ดีกว่า ให้เขานอนอยู่นี่แล้วสบายสบายใจเขา มา
สวัสดี เช้าวันทำงานครับพี่หนุ่ม กินอ้อยอยู่อย่างนั้นนะไม่ต้องมีเลไม่ต้องมีเลนะไม่ต้องมีเล ห้ามเลห้ามเล
มองชอบมองด้วยหางตา
ชกมองด้วยหางตาครับ
มามา เอา
สอซองลากเต้าสัตว์โดนไอ้โยเฮ้ย
แต่โดนในตัวไอ้ไม่จับถึง
ตัวตัวตัวเมื่อตัวลาจ้ะ
ตัวไอ้ล่ะ
อ่าฟื้นยังอ่ะฟื้นยิงไงเนี่ย
ไปพูดยิ่งยุ่ง
อ่าพักฟื้นยิง
เอ้ยกูบอกให้มันเอารถซาเล้งมานี้เอาอ้อยมาให้มันกินโอ้ไป
ก็
เอากระเป๋ามา
ตอนนี้รู้สึกเป็นไงครับควานออส
มาพักฟื้นยิง
ขาดคนนี้ไม่ได้นะครับคนนี้นี่ทุกงานครับ
มาช่วยกันธรรมดาครับถ้ามีเวลาครับชาวช้างไม่ทิ้งกันครับ
ไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยครับ
ครับอยู่ที่อยู่ที่หน้าที่ครับดูที่งานแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
ควานควานขันก็มาอยู่
ครับไม่
คุณตารุ่นก็มาอยู่
ไปหมดครับ
ไปหมด ผมก็กำลังเตรียมตัวไปเหมือนกัน
ควานแต่ละคนหน้าที่ไม่เหมือนครับเพราะนี้วันนี้งานเยอะครับ
ครับงานนี้งานเยอะ
วันนี้พอมีเวลาก็มาช่วยครับ เดี๋ยวเราก็ไปเหมือนกันครับ
ควานอตไปทางไหนควานอต
อยู่แถวนี้ครับอยู่ใกล้บริเวณนี้ประมาณสิบกว่าโลครับประมาณสิบห้าโลครับ
อืม
เอา
ให้เขาพักฟื้นให้
ให้เขาพักฟื้นให้สบายใจก่อน
กล้ามเนื้อมันดีขึ้นกล้ามเนื้อตัวเขาล้มลงอีกครั้งหนึ่งมันจะยากครับ
ฝั่งนี้ได้ไหม
ตัวเขาล้มลงอีกมันจะยาก
ร่างกายของเขาก็อ้วนนะครับดูครับ เอฟ ซี อ้วนนะควานอตอ้วนไหมควานอต
อ้วนอ้วนครับอ้วน
ไม่ได้เห็น นานแค่ไหนแล้วนี่
อู้หลายเดือนแล้วครับ
ควานอตไม่เห็นหลายเดือนแล้วนะนี่
หลายเดือนไม่เจอครับถ้าไม่มีอย่างนี้ก็ไม่ได้เจอ
ไปเจออีกทีนี่แปลกตาเลยนะ เจออีกทีนี่แปลกตาเลยนะครับนี่
เต็มหมดแล้วครับร่างกายเขาเดี๋ยวนี้เต็มหมดแล้ว
อืม เต็มหมดแล้ว
เป็นแค่ขาแค่นั้นนะครับมันแรง แล้วก็ ผสมกับที่นอนผิดท่าด้วยครับก็เลยพอดีกันครับ
<laughs> เป็นไงล่ะครับคุณตาคุณตาใส่หัวแล้วคุณตา
โอ้เลี้ยงอย่างดีเลยนะ
ธรรมดาแล้วก็ช้างเขาเคยเป็นเนาะถ้าเขาไม่เคยเป็นเพราะว่าเลยเนาะ
ทางเขาเคยมีตำหนิ
ครับผม ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็งดนะครับงด
งดประมาณสองสามเดือนงดประมาณปีหนึ่งนู่นเลย
โอ้ เดี๋ยวว่าสองสามเดือนเลย
ปีหนึ่ง
<laughs>
อ๋อ อันนี้พักฟื้นก่อนให้กล้ามเนื้อ ขาเขา เข้าที่
ฮัลโหลมาจูรอฮัลโหลฮะ
น่าปิใจสเลมเนา
โบ
แกนอนจักพอดี
โอ้
ที่เจ้า
พักผ่อนกล้ามเนื้อก่อนถ้านอนอยู่นู่นดูติดรอบสองอีกจะยากไม่มีควันอยู่ไม่มีคนอยู่ด้วย
ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับพลายคำน้อย ก็ขอบคุณควานโอ๊ตด้วยเนาะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุก
อืม
ผมยิ่งขอบคุณพานอดมากๆเลย
ท่านเลยครับที่เป็นกำลังใจให้เราครับ
<laughs> ที่มาช่วยนะครับผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับ
ครับหน้าที่ต่างคนต่างหน้าที่ครับ
ครับผมก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ แล้วก็ช่องพลายสิริมงคล พลายโคก วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับควานออสสวัสดีครับ
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณตะกิจ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทะโลมารอจู้ทะโล